ความคืบหน้าเรื่องของการอนุมัติ คนละครึ่งเฟส 2เนี่ยมีข่าวออกมาเป็นข่าวลวงข่าวหลอกนะครับกรรมการการเลือกตั้งไม่ได้มีการอนุมัติให้ดำเนินโครงการนี้ในช่วงของการเลือกตั้งครับ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งแถลงชี้แจงปรากฏคลิปภาพและข้อความเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์อ้างว่าคณะกรรมการการเลือกตั้ง มีมติเห็นชอบอนุมัติงบประมาณ 40,000 ล้านบาทเพื่อดำเนินโครงการคนละครึ่ง plus เฟส 2เพื่อช่วยเหลือค่าครองชีพและกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปีใหม่ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งยืนยันว่าข้อความหรือคลิปดังกล่าวไม่เป็นความจริงและกรรมการการเลือกตั้งไม่เคยมีมติเกี่ยวกับคนละครึ่งเฟส 2และคณะรัฐมนตรีไม่ได้ส่งเรื่องคนละครึ่ง plus เฟส 2ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาแต่อย่างใด ดังนั้นข่าวที่อ้างว่ากรรมการการเลือกตั้งเห็นชอบโครงการนั้นจึงเป็นข้อมูลเท็จและอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าผู้ใดที่จัดทำหรือเผยแพร่ข่าวปลอมดังกล่าวโดยจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปจึงขอความร่วมมือประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อความหรือแชร์คลิปที่ไม่ได้เป็นความจริงและขอให้ตรวจสอบข้อมูลจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเท่านั้น ส่วนจำนวนผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งระหว่างวันที่ 27 ถึง 31 ธันวาคม 77 จังหวัดมีผู้สมัคร 3,526 คนพรรคการเมืองที่สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ 28 ถึง 31 ธันวาคมวันสุดท้ายของการรับสมัครมีเพิ่มเติมอีก 3 พรรคการเมืองได้แก่พรรคไทยรวมไทยลำดับที่ 55 พรรคเพื่อบ้านเมืองลำดับที่ 56 และพรรคพลังไทยรักชาติลำดับที่ 57 พรรคการเมืองที่ส่งผู้สมัครทั้งสิ้น 57 คน 57 พรรคการเมืองนะครับจำนวนผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ 1,570 รายบุคคลที่พรรคการเมืองเสนอให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีมีพรรคการเมืองที่เสนอมาทั้งสิ้น 43 พรรค รวมพรรคการเมืองที่เสนอรายชื่อบุคคลให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาให้ความเห็นชอบแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีจำนวนทั้งสิ้น 94 รายชื่อครับ